I can be all alone, yeah. I can talk on the phone, yeah. Dial somebody's number, play it undercover.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่อง การสร้างแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์ สร้างแบบจำลองหมายความว่าไม่ใช่ของจริงนะนักเรียน เราจะมาสร้างมันขึ้นมานะ สมมุติว่าถ้าเกิดซากดึกดำบรรพ์มันก็จะเกิดแบบนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ต้องมีแน่นอนคือปูนปลาสเตอร์นี่นะครับปูนปลาสเตอร์ ดินน้ำมันแล้วอะไรอีก
เอ่ม
เขาเรียกว่าอะไรจูน
หอย
เขาเรียกว่าแบบใช่ไหมแบบซึ่งแล้วแต่เราจะเอามาสร้างว่าเราจะเอาแบบไหนมาสร้างนะครับ บางกลุ่มใช้หอยอย่างกลุ่มหอมใช้อะไรครับ
หอย
ใช้หอย นี่หอยแครงเฮ้ยหอยแครงมันทำได้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวดูครับมันจะสวยครับเราทำเสร็จแล้วมันจะสวยนะ กลุ่มนี้ใช้อะไรครับใช้อะไรเป็นแบบ
นี่ค่ะ
นะหอยแครงมีกี่อันอ่ะ
อันเดียวครับ
โอ้
กลุ่มนู้นยืมไปอันหนึ่งครับ
กลุ่มนี้ใช้อะไรเป็นแบบครับ
หอยแครง
นะมีกี่ตัวครับโอ้มีหลายตัวพอได้พอได้อ่ะนักเรียนครับ เริ่มได้ยังครับ เริ่มครับ ปั้นแบบครับปั้นแบบก่อนรีบทำครับ นักเรียนฐานล่างมันต้องหนาไหมฐานล่างมันต้องหนาเพราะเราจะกดแบบลงไปใช่ไหมถ้าบางกดแบบลงไปได้ไหมมันก็จะทะลุถูกไหมโฟโอ้อันนี้ฐานล่างบางไปไหมบางอันนี้บางไป ต้องหนาครับ
ปั้นเองค่ะปั้นเอง
ฐานล่างต้องหนาเลยครับ ทีนี้แบบหลายกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละกลุ่มครับมาปูนปลาสเตอร์ครับมาปูนปลาสเตอร์ อีกใส่อีกใส่อีกใส่ไปอีก
เองมันเยอะไป
เฮ้ยมันเยอะไปเดินใส่ตรงนี้
เอาใส่อีกใส่อีก เอาพอนั่นแหละผสมน้ำ
น้ำประมาณนี้เลย
ฮะก็เอาพอข้นๆอ่ะอย่าให้ใสถ้าใสมันก็จะไม่แข็ง
เอามึงใส่ดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแบบกดแบบก่อนอย่าเพิ่งผสม
กดแบบ เงาลูกไหน
ฮะ
เอาลูกใหญ่
อีก
เอาลูกใหญ่ลูกหนึ่งนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใส่น้ำมาเลย
เฮ้ยอย่าไม่ใช่ใส่น้ำมาเลยเรากดแบบก่อนครับ กดแบบก่อนเพราะว่าพอเราผสมน้ำเราได้เทเลย อ่า
ของเราค่ะ
กลุ่มนี้เสือเราจะได้ไหมเดี๋ยวรอก่อน
ได้ค่ะ
ได้ไหมจูน
ทำให้ค่ะ
เนาะ อันนี้ฝากงานหนึ่งชิ้นนะครับเสือหนึ่งตัวเดี๋ยวจูนจะเป็นยังไง เสือชีต้าเลยนะ
ได้แน่นอนค่ะ
นะ เสือชีต้านะ
เราที่ไหนอะ
เสือชีต้าเลยนะ เดี๋ยวดูซิว่าเสือชีต้าจูนจะเหมือนอะไร นะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกหน่อย ไหนกดแบบยัง กดให้จมเลยนะกดให้จมเลย
กดเลยใช่ไหมคะเราจะกดอย่าเพิ่ง
กดแบบเลยครับ แล้วกดลงไป
ตามสามอัน
เออ
แล้วก็ตรงนี้ อันไหนคือสาม
นะโฟมมีหอยกี่ตัว
มีสอง
สองตัวเองเหรอเอาอย่างอื่นอีกดิ สร้างไม้ไอติมก็ได้นะ
พอไหมครับคุณ
พอโหเยอะเยอะนะเนี่ย
ไอจูมันเทให้อ่ะคุณ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดลงไปกดลงไป
ก็ดี
อีกอีกเอาให้มิดดิ เออนี่ไงเอาให้มิด
ทะลุข้างล่างแล้วหรือเปล่า
ไอ้ เนี่ย
ทะลุแล้วนะคะ
เอาออก ผมไม่ออกว่ะเฮ้ย เกี่ยวไหมกัน
นี่ดูเขา
นะ ออกป่ะ
แต่มือสั่นเลย
เออ ดูดิ
ไปซักรอยเท้าสิงโต
เสียหายไหมเออกดหลายๆอันหลายๆหลายๆอัน
รอยสิงโต
มีห อยตัวเดียวแล้วกดหลายทีได้เออ
มีหอยสองตัว
เออ มีหอยสองตัวก็กดไปสัก8 อันก็ได้ เอานักเรียนกลุ่มไหนมีหอยตัวเดียวแล้วกดหลายทีได้นะ
กำลังทำ
อันนี้โอ้โห เอาผสมน้ำ เฮ้ยข้นไปข้นไปเอาอีกน้ำใส่อีก
ค่อยๆนะเดี๋ยว
เออ
พอ
อีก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  เออ โอ้โหนี่แบบมันกว้างอะเนี่ยที่ทำไมมันดูปุ่มป่ำแปลกๆวะเนี่ย ทำไมมันไม่เรียบเลยวะ โอ้โห
เล่นแบบกะลอกไม่เป็นอะ
อืม มาดูแบบนี้ดิ
คือมันอันเล็กไป
อืม ถ้าเอากวางตัวนี้ทำใส่หมดดินน้ำมันเยอะว่ะ จูนถ้าเอากวางตัวนี้ทำจะหมดเท่าไหร่
ก้อนละ52ก้อนไม่น่าพอ
เนอะ52 ก้อนเลยเหรอ
สองก้อนไม่น่าพอ
โอ้สองก้อนไม่น่าพอกูว่า10 ก้อน ก็แบน ไว้จูนช้าว่ะ นะ
ดินน้ำมันครูแข็ง
เออ เอาอันนี้พอต่อใส่น้ำไปอีกน้อยเกินใส่ไปเยอะ
ก็คนเกิน
ใส่ไปสัก3 ขวดก็ได้ครับ
โอ้ย
โอ้ยมากไปว่ะ <laughs>
เอาปูนมาเตอร์มาเลยนะครู
มากไปด้วยทำไงฮะ
เออ
จริงๆอย่างเดียวคือใส่ปูน
ใส่เพิ่ม
เออเออถ้ามันข้นไปก็ใส่เพิ่ม
ใส่เพิ่มไง
ใช่ค่ะ
โหเหลว
เธอกดยังกดแบบยัง
ยังไม่ได้กด
ยังค่ะครู
อ่ะกดดิกดดิ เออ
มือจะหัก
เฮ้ยไม่สวยเอาตัวใหญ่ไว้ตรงกลางดิ
ตัวใหญ่ตรงกลาง
อ่ะหอมพอดียัง ฮะ
ติดอยู่ข้างล่าง
ฮะ เธออย่าคนนานเดี๋ยวมันแข็ง เทเลย
เทเลย
เออเทเลย เออเทลงไปเทลงไป เออให้ทั่วๆโอ้โห คืออะไรวะเนี่ยเป็นก้อนเนี่ยเทลงไป อืม
แล้วพอครับ
ไม่พอก็เติม ไปเอามามียังมีอีก
เฮ้ยขอบคุณมาสเตอร์หน่อย
นิดเดียวเนี่ยเรามีนะเอ้ยอันนี้อยู่ปูอยู่
กลัวมันหนาไม่พอก็เติมเข้าไปอีกไม่เป็นไรของเรามีเยอะ ฮะ
อะไรมันเล่นเสียงดนตรี
ฮะ
มันได้ไหมคะ หรือว่ามันต้องเอาใส่กว่านี้
เหรอเฮ้ยพอดีแล้วเนี่ย
เทเลย
เทเลยเทเลย
อย่าเพิ่งเป็นก้อน
มีเป็นก้อนไหม
จะเติมอะไรปะ
ไม่ รอยเท้าสิงโตมาเต็ม
เออ น่าจะเติม เออมือคนบ้างเนาะ
นะเอาไหม
<laughs> รอยเล็บรอยมือ
เออรอยนิ้วเราอ่ะ
ลึกกว่านี้นะคะว่า
เติมเติมไปเติมมาเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ อ่า
ทุเรศอ่ะเองไม่ต้องเติมอ่ะ
อ่ะเอาใส่ไปใส่ไป
แค่นี้เลยเนาะ
อ่ะจูนเร็วจูนเร็ว อ่ะเทยังเทเทจูน
โอเค
โอเท
เอ๊ะเดี๋ยวมันจะแข็ง
อ่ะเทเทเท
บาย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 
เทไปเลยเทไปเลยเทให้เต็มเทให้เต็ม
เทราดไปหมดเลย
ถ้าไม่เต็มไปเอาปูนใหม่มันบางไปน่ะมันบางไป ไปเอาปูนมาเติมหน่อยไป ถ้าบางมันจะแตก ฮะ มันบางปะล่ะ เฮ้ยทำไมเหมือนมันน้ำมันเยอะจังวะเนี้ย น้ำโคตรเยอะ
เนยเป็นคนใส่
โหน้ำเยอะ จะแข่งให้ปะเนี่ยน้ำเยอะจังเลยอะ เออ
กำลังไปได้สวย
อืม
โอ้โหไอจูดูมันมองมึงเนี่ยดู เอานี้เข้ามา
ฮะ
มันเยอะไปป่ะคะ
ไม่แหนมเยอะไป
น้ำ
เนาะ
ประมาณที่พอดีไหมอ่ะ
อุ้ยพอดี
นะ
มั้ง
มั้ง มั้งนะ
กูมังไม่ได้หรอกนะ
เด้อพอดีมั้ง เธอก็เติมอีกดิเธอไม่มั่นใจเธอก็เติมปูนอีกหน่อยกัน
เอ้ย
เอาปูนมาทั้งถุงแล้วนะ
แก้มแปลปูนมาเต็มแก้วเลย
แต่ครูว่าได้นะแต่ครูว่าได้นะ
เดี๋ยวเลยค่ะครู
โอ้โห ใสว่ะ
ไม่ใส่เลยค่ะครู
โอ้โหได้
ไม่ได้ อะยา
มั้ง
ผมปั้นเวนอมไม่มีสมองครับผม
ครูมังอีกแล้วอ่ะ
อ่ะรอ
เวนอมไม่มีสมอง
ฮะ
โอ้ยมาค่ะ
อ๋อ
จบ
โอ้โห
อะไร
อันนี้มันก็
มันจะพันหมดเลย
เดี๋ยวตัดออกค่ะ
พื้นก็พื้นเตี้ยไป
กูว่ามันหนาแล้ว
นะมันจะวางเสือได้เนี่ย วางเสือได้ แบนทะแล่แท้เลยแบนทะแล่แท้เลย โอ้โห
ได้ไหมคะ
นะ อืม
ทำไมอุบาทอย่างนี้ฮะ6 ชั่วโมงไหม ทำอะไรกัน
นะ เออ นะ โอ้โห
โดเรมอนเนี่ย
นักเรียนกลุ่มที่ทำเสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้ไว้ รอ
ไปไปตู้
กลุ่มไหนเสร็จแล้วไปใส่ตู้ไว้ครับรอครับ รอมันแห้งรอมันแห้ง
ได้ปะเนี่ย
เพราะว่าไม่เกิน1 ชั่วโมงแห้งแต่นี้มันก็แบบก็หนาเกินไอ้กำแพงหนาเกิน
เดี๋ยว
ใช่ไหมจูน กำแพงมันหนามากเลยนะ
เผื่อมันจะทะลุไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
พร้อม
จูนกดแบบดิ
ยังไม่ได้ตัดออกเลยค่ะ
ฮะ
ใครเอาแก้วไปไหนเอง
เออแก้วว่า
เขาเอามาวางไว้นี่เราหรือว่าใครเอาไป
ของก๊อฟครับ
นะ
เรียบร้อยแล้วแล้วดูว่าเหมือนจะใส่
เออ อันนี้ก็รอเราก็รอเวลา
เหมือนจะใส่ไปนิดนึง
ไม่มีความ
ฮะ
เขาเกรดบีเลยอะ
เออ
เขาเกรด
เออ เอานักเรียน หูนิสัยว่า ใส เธอใส่น้ำเพิ่มเหรอ
ไม่ค่ะ
ฮะ รู้สึกมันใสวะ หูใสจ้องเลยอะ หู
ต้องใส่ปูนเพิ่มเหรอคะ
กูว่ามันใสอะ
ไปเอาปืนมาใส่
ไหนจูนได้ยังนะเสือพวก ไหนเสื
น่าจะเกิดปัญหานิดหน่อย
อชีต้าพวก
น่าจะเกิดปัญหา
เนาะทำไมอ่ะ
แต่ถ้าเอาอันนี้เข้าอ่ะ ถ้าเอาอันนี้เข้าอ่ะ
หมีไม่ได้หรอ
เอาหมีไม่ได้เหรอคะ
ฮะ
หมีไม่ได้เหรอคะ
ได้
หมีพอดีหมีดีกว่าถ้าเอาอันนี้ล่ะ
ไม่มีแรงกดอ่ะ ของ อย่างนี้
เอากดลงไปสักครึ่งตัว
โอ้โห หนูน่าจะไม่มีแรงกด
ครูคะหนูว่ามันไม่ใส่นะคะเนี่ยมันจะเป็นก้อนอยู่แล้ว
แล้วก็ก็ปล่อยมันงั้นอ่ะ
ไอ้ขวัญเอาแก้วมา
ปล่อยมันรอเวลา
นี่ค่ะพี่ฟ้า
อ้าวกลุ่มไหนเรียบร้อยแล้วไปวางเลยครับรอเวลา เดี๋ยวมันไม่แข็งอย่าไปคนมัน
กวนมัน
นักเรียนเอากลุ่มไหนเสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้ไว้ครับ รอเวลา อีก1 ชั่วโมงเราจะแกะเอาไปวางเลย
อยู่ดีมันพันคอกูได้ไง
ได้ยัง ลงไหม เดี๋ยวต้องดูฝีมือจูนว่า เราจะได้เสือไม่ใช่เสือเว้ยหมีกลายเป็นหมีไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เสือกลายเป็นหมีแล้วครับเรียบร้อยดูซิว่าหมีตัวนี้จะเป็นยังไง จูนว่ามันจะเป็นไง
ว่ามันน่าจะไม่รอด
นะคิดว่าเป็นไง
ไม่น่าจะรอด
มันน่าจะสวยงามนะ
ไม่มีแบบเรา อ๋อตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าจูน ตอนนี้เรากำลังจะหล่อรูปหมีนะครับ
พอไหมคะ
เรียบร้อยทำยัง คนพอว่าจูน อ่ะเทเลย โหใสวะ ใสจ้องเลยวะ
ใส่อีกได้ไหม
ได้ มันข้นไปไอ้มันใสไปอะเมื่อกี้ ฮะ โฟจะทำขนมเหรอ ขนมอะไรอะ เออเหรอ ฟอสซิลขนมเหรอ
ครั้งนี้ก็ใหญ่
อ้าวทีนี้ทุกกลุ่มเสร็จหมดแล้วเนาะเหลือกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่ง อันนี้ใส่ยังไม่อ๋อยังไม่ใส่เลย
ทีไม่เล็กกันนะเนี่ยพอไหมคะ
นะพอ
ใหญ่เท่าตัวเลยนะเนี่ย
นะ ทำไมอ่ะ
มันรั่วค่ะแล้วมันก็หกหมดแล้วค่ะ
มันรั่วเหรอ โอ้โห
โอ้ทำไมขี้ก้อนใหญ่อย่างเงี้ย คนเก็บคนเก็บ ลงมาสิจะได้เก็บ
โอเค
ไอจูนรั่ว
รั่ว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 
มึง มึงให้มึงจะไป
ตายแล้ว
รั่วก็ไม่เป็นไรครับอุดเอารั่วก็อุด
มึงไม่รู้นะไอ้จูน
ทำไม อุ้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่หลุดไหลอ่ะ
นะมันรั่วตรงไหนอ่ะ
น่าจะรั่วด้านล่าง
ฮะ แต่ว่าน้ำมันใสนะเนี่ยเนาะ
เอ็งไม่ลองยกขึ้นตรง
ไม่เป็นไรอ้าว
อ๋อรู้แหละรั่วตรงไหนอ่ะ อุ้ยทำไมมันจะรั่ว
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับรั่วนิดหน่อยเราก็อุดเอานะ
นิดหน่อย
เออ
นิดหน่อยมากเลย
เออ รั่วไปอย่างกระท่อประปา รั่วนิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย
น่าจะหายแล้วอันนี้มาอีกแล้ว
แต่กูว่าน้ำเยอะว่ะ น้ำเยอะ
หนูเทใส่ลงไปเลย
ใส่จ้องเลยอ่ะ
เขาบอก
เออ
เทใส่ลงไปแล้วคนได้ไหมคะ
เหรอ น่าคิดว่ะ
ได้ไหมคะ
ลองดูดิ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าแกล้งมันหก โอ้ย
ก็ลองดู แต่ไม่รู้ใครก็ทำอย่างนี้กัน
อ้าว ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ต้องเอา
หนูทำเองค่ะไม่มีใครทำ
อืม
เอาแบ่งที่
เอาวางตรงนี้
โหนิ้วคนอีกต่างหาก
มึงก็ประสาทแล้วก็แทนที่จะเอาเนี่ยคนเนี้ยมึงเห็นไหม
โอเคโอเคไหมพอไหมจูน น่าจะได้นะ ไปเอาไปตาก
หนูว่าน่าจะยกไปน่าจะ
เอาไป เหรอ อ่ะ ฮะ เออ
หนูว่าน่าจะ
ได้อันจิ๋วก็ใช้ได้อยู่ อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
หอยเหมือนกันหอยเหมือนกัน
หอยเหมือนกัน
แกหน่อย
โอ้
เล็กเยอะ
ใส่ไปเปล่าวะ
ใส่ฮะ
ใส่
เองใส่ได้อีกนะ
อันนี้ใส่แล้ว
ออกมาเนี่ย
ฟ้าน้อยไปป่ะ
หนูทำอีกค่ะ
เออน้อยไปน้อยไป ใส่อีกมันบาง
มึงจะเล่นสงกรานต์เนี่ยโห
เนี่ยจูนมาหาที่วางอ่ะที่เอามาหาที่แอบสักที่หนึ่งอ่ะ
แต่หนูว่ายกมันน่าจะหกหมดอะ
ไม่หกหรอกเลื่อนดีๆดิ
ไอ้จุนเล่นปะแป้งไอ้มึงอะ
โอ้โหให้มันแน่นขนาดนั้นนะ
อ้าวที่บอกแล้วว่าไปไหนไม่ได้ ก็มึงไม่ยกมา
ไม่ถ้ามันแน่นก็ปล่อยมันก็แหละปล่อยมันปล่อยมันเราปล่อยมันปล่อยมันช่างมัน
ค่ะ
นักเรียนครับหลังจากเรารอมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงชั่วโมงเดียว เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน
ฟ้าแกะก่อนเลย
แกะเลยฟ้าแกะเลย
อันนี้แกะได้ใช่ไหมคะ
แกะได้แกะเลยแกะเลย แกะเลยครับค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
หุยเสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
อุ้ย
โอ้โห เป็นไงจูน
เอิ่ม แล้วหนูต้องทำยังไงต่อ
นะ ของฟ้าดูดิ โอ้โหสวยงามครับสวยงามเห็นไหม สวยงามเลย
ใจไหม
นะ ดูจูนดิ ว่าหมีเราจะเป็นอย่างไร
เป็นอะไร เป็นอะไร เอาไอ้ภู
ค่อยๆงัดขึ้นมา
ไอ้แสงนี่ปะ
มีไอ้นี่มาไหมบรรทัด ขอไม้บรรทัดเด็กอะ
ติดขนาดนั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
เอาค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
เฮ้ย เอิ่ม
อันนี้คืออะไร
เฮ้ยหูมันหูมัน
วัน
อุ้ยแต่มันก็ได้
นะ เฮ้ย ก็พอได้นะ
มีพุงนะ
ดูพอดูออกดูออกไหมจูน
ออกค่ะ
เออพอดูออกนะ
ได้
ไหน อ้าวนี้ กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้แกะแกะ โฟแกะสิ
ที่มันเป็นช็อกอะนะ
การช่วยหน่อย
การเชิญแกะเชิญแกะ
นัดนึง
แกะแล้วนะครับแกะแล้ว
อย่าเพิ่ง
ดูซิจะสวยขนาดไหน
ค่อยๆเปิดลุ้น
ซากฟอสซิลเรา
ดูข้างๆอ่ะสวยอ่ะ เองอย่าเพิ่งนะ ไม่
ฮะ
เอามือออก
แกะกล่องสุ่ม เฮ้ยรอยนิ้วเราเนี่ย
โอ้โหไหนดูสิ
อุ้ย ขนลุกอะจับแล้วขนลุกเลย
นะ โอ้โหสวยไหม สวยนะ แล้วตะปุ่มตะป่ำอะไรเต็มไปหมดเลย
รอยสิงโตอะครู
อันนี้รอยเท้า
นะ
ไอแหนมมือใคร
อ่ะกลุ่มนี้อ่ะถือไว้ก่อนนะไปถ่ายรูปอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้
อันนี้มือ
เนี่ย เอาแกะ
อุ้ย อุ้ยสวยเลย
ใช้กล้อง เอามันสวยตรงไหนวะ
นะครับ อะไรบ้างวันนี้
หอยกับนิ้วมือของหนูกัน
นิ้วมือ
นี่เป็นกลุ่มไหมคะในของหนู
เหรอ เหรอ
ของอันไหนของแบบว่า
โอ้โหนะครับอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้ อ่ะโต๊ะแกะ
แตกแล้วหนึ่ง
มันอะไรเขาไม่เรียกเราเพราะเราตัวเล็กเกินไป อะไรอะกวางมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
บอลแตก
อ่ะทีนี้มาแล้วครับ โอ้โห
มันมาได้ไงวะ
เป็นยังไงเป็นไงดูสิ โอ้โหสวยงามครับสวยงามสวยงามลายหอยชัดเจน นะสวยงามนะครับ ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปทีละกลุ่มเลยนะ อ้าวกลุ่มนี้ไม่มี อ้าวกลุ่มนี้ครับ เอาแกะแกะแกะ
จะได้ไหมเนี่ย อุ้ยแกะง่ายดาย
โอ้โหแกะยังไงได้ครับ สวยไหมโอ้โหสวยนะสวยนะ
สวยนะมีสีแดงโปะด้วยนิดนึง ก็นี่ไง
โอเคครับทุกกลุ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับซากดึกดำบรรพ์หรือซากฟอสซิลของแต่ละกลุ่มก็ งดงามนะครับทำเสร็จแล้ว อันนี้หมีดำ นะครับเป็นหมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ว่าหูมันแหลม
หรือ
ครูคะถ่ายหน่อย
เฮ้ยหมีดำหรือเสือดำวะ
ถ่ายหน่อย
เสือดำไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
หรือหมีดำ
หมีดำครูคะมันอยู่คู่กันแล้วมันแบบ
บาลูหมีเท่า
น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย อ่ะนักเรียนครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปกับฟอสซิลของเราทีละกลุ่มนะ อ่ะแค่นี้ครับนักเรียนสวัสดีครับ บาย
I can be all alone, yeah. I can talk on the phone, yeah. Dial somebody's number, play it undercover. I can go to the club, all the girls show me love. Get me out there dancing, if I've had all these chances. Why is it always you that's on my mind all the time? Why is it always you? I can forget.
Get out of my head. Why is it always you, your smile, your talk, the way you walk that drives me crazy? Girl, right now there's nothing I can do. Why is it always you? When I walk down the street, every girl that I see sometimes gets me staring. Girl, there's no comparing. All I do is think about you. I can't help myself. Girl, right now I wish my heart can tell. Why is it always you that's on my mind all the time? Why is it always you? I can forget, get out of my head. Why is it always you, your smile, your talk, the way you walk that drives me crazy? Girl, right now there's nothing I can do. Why is it always you? Why is it always you? When I walk down the street, every girl that I see sometimes gets me staring, but girl, there's no comparing.